สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะปะปนกันไปเนาะ แอดมินก็จะพามา ในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนา สูตรคำนวณนะคะ สำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง หกนะคะ แอดมินให้เด่นสี่กับเด่นสองนะคะเด่นสี่และเด่น สองนะคะ เด่นสี่ก็จะมีสี่ศูนย์นะคะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่หก สี่หก สี่เก้านะคะ ส่วนเด่นสองนะคะก็จะมี สองศูนย์ สองสี่ สองแปด สองเก้านะคะสองเก้า สองหกเนาะ ส่วนชุดกันนะคะก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง เก้าสาม แปดศูนย์ สี่แปดแล้วก็เก้าศูนย์นะคะ เก้าศูนย์หกศูนย์ อันนี้ก็จะเป็น หกสามนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมีนะคะ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สาม แปด แปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สอง สามเก้า เก้าสาม แล้วก็เก้าศูนย์ ศูนย์เก้านะคะ มันก็แถมเก้าหนึ่งนะพี่น้องเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า